ต่อ ไปกันที่ดร.นิโคล เพราค่ะ กับโพสต์นี้ทุกคน โพสต์นี้ โพสต์นี้ นะ โอเค <laughs> จับผมอีกแล้ว โพสต์นี้บอกว่าอะไร People pleasers try harder to be loved even when we're threatened badly. Why walk away is so hard for people pleaser? เขาบอกว่า people pleaser ก็คือพวกคน nice น่ะ แต่ว่า nice แล้วทุกข์นะ อย่างที่แจ้บอกว่าเราจะต้องแยกก่อนนะ จะมี nice แล้วมีความสุข ช่วยเหลือคนแล้วมีความสุข กับช่วยเหลือคนแล้วไประเบิดกับที่บ้าน ไประเบิดกับเพื่อนกับฝูง ไประเบิดทางอื่นนะคะ กับ nice แล้วมีความสุข จอยเบา อยู่กับใครก็สุข จอยเบานะคะ กับ nice อีกแบบหนึ่งคือ nice แบบมี target นะคะ หรือว่า nice แบบหน้าบ้าน <laughs> แล้วข้างหลังบ้านไปทุกข์เองนะคะ ทุกข์เองยังไม่แย่พอ บางทีไประเบิดใส่คนที่ไม่เกี่ยวด้วยนะคะ อันเนี้ยคือการที่เราเรียกว่าเป็น people pleaser นะคะ Little Mermaid มาแล้วนะคะ เริ่มมีคนแบบ หนูเป็นค่ะ หนูไม่กล้าปฏิเสธคนนะคะ เหตุผล อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ของการไปดูหมาชิสุเยอะ ก็เลยแบบโคบหมาชิสุนะคะ โคบผม nice ต่อหน้าคนอื่นแล้วกลับมาทุกข์ นี่ฉันรักทุกคนในช่องเห็นปะ คือเจ๊มีความรู้สึกว่าโบราณสถูปเป็นพื้นที่ เป็น space ที่คนจะแบบ ใช่ฉันเป็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันน่ารักมากนะ ทีนี้เขาบอกว่า people pleaser เนี่ย เหล่านี้นะคะ พยายาม ยิ่งเขาไม่รัก ยิ่งพยายาม แม้กระทั่งเขาขู่แล้ว ถ้าเธอเป็นอย่างนี้อีก ฉันจะไม่คบกับเธออะไรเงี้ย ก็ยิ่งพยายามหนักเข้าไปอีก ทำไมล่ะ ทำไมการเดินจากไป มันถึงยากนะ สำหรับ people pleaser มาดูกันต่อ People pleaser เนี่ย ครั้งหนึ่ง เคยเป็น parents pleaser หมายความว่า people pleaser ครั้งหนึ่ง เคยจะต้องเป็นลูกคนนั้น ที่ต้อง please พ่อ please แม่ตัวเองค่ะ We usually เราส่วนใหญ่แล้วจะคนที่เป็น people pleaser เติบโตขึ้นมา จะต้องกลายเป็นนักบำบัดให้พ่อให้แม่ นักแบบเชียร์เอาเลยพ่อแม่อย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหม สร้างความสุขต่างๆ ด้วยการบำบัดพ่อแม่ หรือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วก็มีความ sensitive ที่จะมีมาตรวัด ตอนนี้พ่อแม่ฉันรู้สึกยังไง โอเคไหม โอเคไหม sensitive ต้อง sensitive กับอารมณ์พ่อแม่อยู่ตลอดเวลา โตขึ้นมา กลายเป็น people pleaser เหมือนกับนักแสดงเมื่อวานที่โอปราสัมภาษณ์ ที่จะนั่งดูเขาบอกว่าพ่อแม่เขาทะเลาะกันเนี่ย เขารู้สึกเลยว่า บางสิ่งบางอย่างมันไม่ปกติเนี่ย ไม่ใช่ความสัมพันธ์พ่อแม่ พอเป็นภาพมุมที่เด็กมองเนี่ย สิ่งที่ไม่ปกตินั้นคือฉัน ดังนั้นฉันต้องช่วย ฉันต้องดี ฉันต้องเด่น ฉันต้องเก่ง ฉันต้องฉลาดต่างๆ พยายามจะ fix ตัวเอง เพราะคิดว่าถ้า fix ตัวเองแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์พ่อแม่จะดีขึ้น หรือบางคน ลูกโดนพ่อ แม่โดนพ่อทำร้ายทางอารมณ์ หรือทางกายก็แล้วแต่ต้องเป็นคนมา เช็ด แอลกอฮอล์ให้แม่ ป้ายยาแดง ปลอบประโลมหัวใจแม่ ดังนั้นไม่มุมใดก็มุมหนึ่งเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ย คิด เข้าใจว่าตัวเองเนี่ย คือสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดปกติตรงนั้นนะคะ ดังนั้นในฐานะเด็กเนี่ย เราก็เลยเรียนรู้ที่จะแบบ ต้องเป็นคนแบบ ง่ายๆนะ เพราะชีวิตแม่ก็หนักอยู่แล้ว อย่ามาทำให้แม่แบบ จะต้องเครียดกับเรามากไปกว่านี้เลย เราก็เลยเรียนรู้ที่จะเป็นคนแบบง่ายๆ หรือมีอะไรก็ไม่พูดนะคะ เงียบไปเลย หรือไม่ก็เรียนรู้ที่จะ perfect ไปเลย นะคะ มันจะได้ เพราะถ้ามัน perfect แล้วมันไม่มีปัญหาไง หรือว่า perfect แล้วเขายิ่งรักเราก็ยิ่ง perfect แล้วเราก็กลายเป็นว่า เราชินกับ relationships ที่มันไม่ balance ที่ we're giving and our needs go unmet หมายความว่าที่เราให้ เราให้ เราให้ แต่ความต้องการของเราเอง ไม่ถูกเอ่ยถึง ที่เราให้แต่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกได้ บ้าง receive เป็นผู้รับบ้าง สิ่งอารมณ์เหล่านี้ค่ะ มันกลายเป็นอารมณ์ที่ปกติสำหรับเรา เชื่อหรือไม่ เราโตมาไม่ว่าบ้านเราครอบครัวจะเลี้ยงมาแปลกแค่ไหนอะค่ะ แต่สิ่งนั้นจะกลายเป็นคำว่าปกติสำหรับเรา เคยไปบ้านเพื่อนไหม แล้วแบบพ่อแม่เพื่อนเขาแบบ กอดกันหอมกัน เรารู้สึกว่าไม่ปกติ <chuckles> ใครเขามากอดมาหอมกัน โดยเฉพาะบ้านคนจีนนะ เราไม่ค่อยได้กอดได้หอมได้พูดจาดีๆกันหรอก นะคะ บ้านคนจีนสมัยก่อนด้วย บ้านคนจีนสมัยนี้เขารู้กันหมดแล้วนะคะ <chuckles> เราไปบ้านเพื่อนเราเห็นแบบสวีทกันทั้งบ้านเรางงมาก นะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะถูกเลี้ยงมาแบบไหน สิ่งนั้นจะกลายเป็นความปกติของเรานะคะ ทีนี้เนี่ย As we get older, our impulse when someone treats us badly or gives us emotional breadcrumbs is to try harder to be loved หมายความว่า ดังนั้นพอเราโตขึ้นน่ะ พอใคร ทำไม่ดีกับเรา หรือว่า ดีกับเราเป็นช่วงๆอะ ก็ได้ เดี๋ยวดีด้วยแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่ามันทำให้เราอะ จะต้องยิ่งต่อสู้เพื่อความรักนั้น เพราะต้องต่อสู้เพื่อความรักมาโดยตลอด เขาบอกว่า people pleaser ส่วนใหญ่เนี่ย จะมีความรู้สึกอายตัวเองนะ มันเป็นความรู้สึกอายอยู่ภายในอะ ที่แล้วก็โกรธตัวเองอยู่ข้างในด้วย มันปะทุอยู่เธอเห็นไหม ว่าทำไมฉันอยู่กับคนแบบนี้ ทำไมฉัน เขาให้อะไรฉันน้อยมากเลย แล้วทำไมฉันยังอยู่กับเขา เขาอายตัวเองนะ Truth is people pleasing is survival adaptation หมายความว่า อาการ please คนอื่นเนี่ย มันเป็นการ เราอยู่ในโหมด survivor อยู่ แล้วทำไมเราต้องอยู่ในโหมด survivor คะ ลองนึกดูนะว่า ทำไมคนคนหนึ่งอ่ะ จะต้องอยู่ในโหมด survivor หวานมาก แต่ก็ยังเอามากิน งง ทำเองบ่นเองนะอันเนี้ย หวานมาก ให้เดา ทำไมเราต้องพูดว่า ฉันก็ต้อง survivor แหละ ทำไมเราต้องพูดแบบนั้นล่ะ เราต้องอยู่ในสถานการณ์ไหน เราถึงต้องพูดแบบนั้น เงียบมาก อันนี้คือล็อกไปแล้วใช่ไหม YouTube freeze I'm a survivor จ้ะคิบะ สถานการณ์นั้นมันต้องอันตรายใช่ปะ เราถึงบอกว่าเราต้อง survive ดังนั้นน่ะ ให้บอกตัวเองได้เลยค่ะ เวลาที่เราพยายามจะ please คนอื่น ว่าจริงๆแล้วข้างในเราอะ แค่กำลังพยายามจะช่วยให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยขึ้น ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเลยนะ เนี่ย ขนาดเราคุยกันวันนี้ แจ้หนูเป็น หนูปฏิเสธคนอื่นไม่ได้เลยเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอับอายอยู่เล็กๆ ถูกไหมคะ ไม่ต้องอับอายนะ มันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่อยากจะอยู่รอด และปลอดภัย ดังนั้นการ please คนเนี่ย มันเป็นความรู้สึกแค่อยากจะรู้สึกปลอดภัยเฉยๆ นะคะ Fawn Our brain and nervous system can only focus on appeasing people นะ การ fawn fawn น่ะ เข้าใจการ fawn ไหม แบบยอม เขาเคลียร์ โอน โอนเอนต่างๆ นะ ในสมองก็จะ fawn นะคะ เป็นไทยคือฟ้อนนะคะ เราก็จะยอมต่างๆ <laughs> ดังนั้น คนที่เป็น people pleaser เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว จะมีบาดแผลที่เกี่ยวข้องกับการถูกทอดทิ้ง เพิกเฉย เย็นชา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรือทุกอย่างรวมกัน แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะไม่ให้แผลนั้นเปิดขึ้นอีก สังเกตมีผู้หญิงที่ไปคบกับผู้ชายที่เธอชอบ วันหนึ่งพอผู้ชายหันกลับมาชอบมาดีด้วยรีบหนีเลย เพราะอะไรคะ ประโยคนี้เลย พยายามที่จะไม่ให้แผลนั้นได้ถูกเปิดขึ้นอีก เพราะถ้าเธอไปชอบเขา แผลนั้นยังปิดอยู่นะ แผลในการถูกทอดทิ้ง เพิกเฉยเนี่ย ยังถูกปิดอยู่นะ แต่พอเมื่อไรก็แล้วแต่ผู้ชายหันมาแล้ว โอเค ฉันชอบเธอ นั่นหมายความว่าถ้าผู้ชายคนนี้ชอบ และเธอชอบขึ้นมาเนี่ย วันหนึ่งถ้าเขาเดินจากไปแผลนั้นโดนเปิดทันที ดังนั้นเธอปิดแผลนี้ยังไงคะ เดินทิ้งเขาเลยค่ะ ใครมาดีกับเรา เราเดินหนีเลยค่ะ ใครมาดีกับเรา เราทิ้งก่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้แผลแห่งการถูกทอดทิ้ง ไม่ อันนี้ไม่ได้ทอดทิ้งทางกายนะ อาจจะเป็นทั้งทางกายทางอารมณ์ ทอดทิ้งทางอารมณ์ เพิกเฉยทางอารมณ์ก็ได้ นี่คือ people pleaser ฉะนั้นการที่จะหยุดอารมณ์หรือว่าอาการ people pleasing เนี่ย เราอาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงอะค่ะ คืออะไรรู้ไหม Grieve ค่ะ G R I E V E ที่คุณหมอนิโคลเขียนนะ Grieve ค่ะ ให้โอกาสตัวเอง ได้เศร้าโศกเสียใจ คำว่า grieve มันคือการยังไงล่ะ คือเศร้าโศกเสียใจมันก็ยังไม่ใช่นะ ใครมีคำที่ดีกว่าสำหรับคำว่า grieve เนี่ย ช่วยแปลให้แจ้ส่งมานิดหนึ่ง เรา we have to our inner child to เราต้องอนุญาตให้เด็กที่อยู่ข้างในของเราอะได้ พูดง่ายๆว่าได้ปล่อยโฮอะ ได้แสดงอารมณ์ที่แท้จริง ที่ในฐานะเด็กคนหนึ่งในวันนั้นน่ะ ไม่เคยได้รับความรัก การยอมรับ การเห็นคุณค่าอย่างเต็มที่และแท้จริง เพราะเราไม่เคยยอมรับ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ตัวตอนนั้นไม่มีสติ เราก็ไหลไปตามมวลของสัตว์โลกอยู่ <coughs> เราไหลไปตามมวลของสัตว์โลก เราไม่รู้ว่าเราต้อง ว่าเราไม่รู้อารมณ์ของตัวเองไง เข้าใจเปล่า ดังนั้นเราไม่รู้ว่า อ๋อ ถ้าคนไม่ได้สิ่งเหล่านี้เราต้องเสียใจเหรอ เราเสียใจไม่ได้ไง เพราะเราต้อง perfect อยู่ตอนนั้นน่ะ เราเสียใจไม่ได้ไง เราต้องดีอยู่ เราเสียใจไม่ได้ไง เราต้องดูแลอารมณ์ความรู้สึกของคนเลี้ยงดูเราอยู่ ดังนั้นเด็กคนนั้นไม่เคยจะได้ grieve ให้กับเด็กคนนั้นที่ไม่เคยได้รับความรัก การยอมรับ ความเข้าใจอย่างที่เด็กควรจะได้ ไม่คิดเลยว่าโพสต์จะไปลึกถึงขนาดนั้นเนาะ ทีนี้เมื่อเราได้ grieve แล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มสามารถที่จะยอมรับ แล้วก็เริ่มที่จะ be aware แล้ว มีสติแล้วนะคำว่า aware มาแล้วเห็นไหมคะ เริ่มรู้ เริ่มเห็น เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่า เอ้า เอาอีกแล้ว พยายามอยากถูกรักก็อยู่ๆอะดิ ถึงแม้เขาจะแบบไม่ดีกับเราแค่ไหนอะ เราก็พยายามอยู่ เราจะเริ่มเห็น เพราะก่อนหน้านี้ อย่างที่บอกค่ะ เส้นพลังงานของสติมันดึงมาไม่ถึงอะ เพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมมามากพอ ในอดีต ดังนั้นเนี่ย เราก็จะตกอยู่ในมวลของมนุษย์โลกตรงเนี้ย มวลสัตว์โลกอะนะ ดังนั้น เราจะเริ่มเห็นแล้วทีนี้ เราตื่นอะ พอเรายอมรับว่า ที่ฉันเป็นแบบนี้มันมาอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราตื่น พอเราตื่นปุ๊บ เราจะเริ่มสังเกต เห็นพฤติกรรม พฤติกรรมนั้นจะเริ่มไม่ใช่เราละ พฤติกรรมนั้นจะเริ่มไม่ใช่เรา พฤติกรรมจะกลายเป็นว่า จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองเห็น จะกลายเป็นสิ่งที่เราเห็น เข้าใจไหม สมัยก่อนเรามันเป็นเนื้อเป็นตัวกับพฤติกรรมนั้นน่ะ แต่พอเรารู้ อนุญาตให้ตัวเองได้ grieve ได้เห็นว่าธรรมชาติของสัตว์โลกเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ สิ่งนั้นเนี่ย เขาก็จะเสียใจ เราจะกลายเป็น จากที่เราเป็น เราจะกลายเป็นเห็นสิ่งนั้นมากกว่า แล้วทีนี้เนี่ย เราก็จะเริ่ม พอเราเห็นบ่อยๆเนี่ย มนุษย์เนี่ยมีความอัจฉริยะภายในตัวเองนะ ระบบของเราเนี่ย พอเราเห็นบ่อยๆ เราจะเริ่มช้าๆนะ พัฒนาความมั่นใจ ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเดินจากความสัมพันธ์เหล่านั้น เดินจากคนที่เขาแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นยังไง และถึงแม้จะไม่ดีก่อนหน้านี้เราไม่มีความมั่นใจ เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง พอที่จะเดินออกมาได้ แต่พอเราเปลี่ยนจากคนเป็นคนเห็นปุ๊บอะ ระบบคุณจะเริ่มพัฒนาความมั่นใจขึ้นมาเอง อันนี้คือสิ่งที่ดร.นิโคล เลเพรากล่าวนะคะ คุณกำลัง healing ตัวเองจากอาการ people pleasing หรือเปล่า ถ้าคุณกำลัง healing เขียนมาที่คอมเมนต์ค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อะไรบ้างกับคุณไม่มากก็น้อย จะขออย่างหนึ่งได้ไหม กดไลค์ให้หน่อย ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากจะโค้ชพัฒนาจุดแข็ง โค้ชเรื่องงาน สามารถที่จะ ไลน์เข้ามาได้ที่ @trainwithpon นะคะ วันนี้ดิฉันต้องโทรกลับสามีก่อนนะคะ แล้วก็ ว่ากัน พรุ่งนี้มาไหมว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าว่างก็มานะคะ กลับสู่เนื้อสู่ตัวใช่ป้ามอลลี่ทำไมอ่ะ มันเป็นมูดนั้นจังเลยอ่ะ มันเป็นความแบบเข้าเนื้อเข้าตัวมากเลยตอนเนี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ คิวบัน คิวเอย คิวใจ วาเลนเทียเนี่ย เสียงวาเลนเทียเปลี่ยนเลยนะ grounding มากนะ วาเลนเทีย ตั้งแต่โมเมนต์แรกที่เธอเข้ามาทักฉัน คอมเมนต์ต่างๆ มาจนถึงคอมเมนต์สุดท้าย เธอจริงขึ้นมาก เธอ ground เธออยู่ในเนื้อในตัวมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาแชร์มาเอ่ยมาใด อาเดนน่าคะ แจ้มี train แบบเดียวก็คือวิดีโอคอลค่ะ นะคะ ไม่ได้ แจ้ไม่มีบริการแบบว่า เหมือนคือ <laughs> ไม่มีบริการ <laughs> แจ้ไม่ได้มีตัวต่อตัวนะคะ คือการ training ทั้งหมดของแจ้เป็นวิดีโอคอลทั้งหมดนะคะ ยินดีมากค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาลองสัมผัสเนาะ การที่อยู่ๆจะมาให้แสดงออก ไม่เคยแสดงออกมาทั้งชีวิต แล้วอยู่ๆวันนี้เรามาแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงกันเถอะค่ะ มันอาจจะรุนแรงไปเนาะ แต่ว่าลองมาทบทวน แล้วก็ลองสัมผัส กับความรู้สึกจริงๆว่ามันเป็นยังไง แล้วยอมรับมัน แล้วปล่อยให้ระบบเราทำหน้าที่ของมันเองนะคะ ยินดีมากๆค่ะ ป้ามอลลี่บอกชาเม็ดลำไยจะช่วยให้กราวมากขึ้นนะคะ สั่งได้ที่แอดภริษามาร์เก็ตนะคะ ใครที่อยากชาเม็ดลำไยออร์แกนิกของแจ้ อันนี้ก็กราว โดยที่ไม่ต้องคุยเลย ดื่มเอานะคะ See you ค่ะ พรุ่งนี้มาไม่มาว่ากันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งริงๆเอาไว้ให้นะ จะได้ไม่พลาดกัน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Happy Sunday นะคะขำขำ คิวบันขำ